สวัสดีครับอยู่กับ Mr. Lawlen kung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราในเกม วันนี้เราในช่วงนิทานไลโอนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่าประวัติของวิญญาณกันนะครับ วิญญาณที่ผมหมายถึงเนี่ยไม่ใช่วิญญาณที่หลอกหลอนหรือผีหลอกวิญญาณหลอนนะครับ แต่ที่ผมหมายถึงเนี่ยคือวิญญาณที่เกี่ยวกับซูเปอร์แม็กเอ็นทีจุดๆวิญญาณนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่ามันเป็นคนที่เป็นวิญญาณในสายตาผมนะครับผมซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับ วิญญาณที่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะอะไรขนาดนั้น ก็ได้อยู่กับพ่อแล้วก็แม่นะครับ วันหนึ่งเนี่ยคุณแม่กับคุณพ่อของเขาเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปนะครับผมหลังจากวันนั้นเนี่ยคุณโอก็ได้ย้ายมาอยู่ที่สถานีเลี้ยงเด็กกำพร้านะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ฝึกฝนร่างกายของตัวเองนะครับผมจนกระทั่งได้เข้ามาในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งเขาก็ได้ฝึกร่างกายของตัวเองรอบหนึ่งครับ หลังจากวันนั้นเนี่ยเขาก็ได้เข้าโรงเรียนในวันที่ 11 ครับ โรงเรียนแห่งนั้นเนี่ยก็ได้มีแก๊งแก๊งหนึ่งนะครับ ชื่อว่า แก๊งชั่วขณะนั่นเองนะในนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่ชื่อเอ็นเล็กผม แล้วก็เอ็นใหญ่ แล้วก็คนที่ชื่อว่าเคแล้วก็คนที่ชื่อว่าพีแล้วก็คนที่ชื่อว่าเอสนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเป็นชื่อย่อนะครับผมไม่อยากพูดชื่อจริงนะครับ ถ้าเขามาเห็นคลิปนี้เดี๋ยวเขาจะว่าผมนะครับ โรงเรียนนี้นะครับ โอก็ได้ลองเข้าแก๊งนี้เหมือนหัวหน้าของแก๊งนี้เนี่ยอย่างผมก็ไม่ได้อยากให้เขาเข้ามานะครับ แต่มันก็มีคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเอสอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมคุณเอสเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกับผม คุณเอสเนี่ยเคยเป็นเพื่อนกับคุณโอนะครับผมเขาอยากให้คุณโอเข้ามาอยู่ในแก๊งนี้นะครับผมจากวันนั้นเนี่ย คุณโอแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนเนี่ยก็ได้เล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับผมจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่มีเกมเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมแนวเกมกระดานนะครับ ถ้าใครเคยดูช่องปิกนิกการ์ตูนนะครับ ก็จะรู้เลยนะครับผม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้เอาเกมกระดานไปแนะนำให้แต่ละคนในแก๊ง เป็นเกมกระดานที่ผมรักมากนะครับผม แล้วอยู่ๆคุณโอเนี่ยก็คิดอะไรไม่รู้นะครับผมเขาก็ได้เข้ามาฉีกกระดาษแผ่นนั้นนะครับผม ที่ ที่ผมได้ทำเอาไว้เนี่ยจนทำให้มันขาด แล้วผมก็ลองไปเช็คในกระเป๋าดู แล้วผมก็ได้ตรวจสอบ นะครับว่าเกมกระดานของผมที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยหายไปหมดเลย เพราะว่าคุณโอเนี่ยเขาฉีกไปนะครับผม หลังจากตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้สั่งให้คนอื่นๆเนี่ยแก๊งเนี่ยไป ด่าคุณโอนะครับผมเพื่อเป็นการสั่งสอนทีแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผม แต่คนที่ชื่อว่าเคอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเขาก็บอกว่า เนี่ยเราต้องลงโทษนะให้มันหนักว่าเดี๋ยวมันจะไม่จำ ผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้ามันสร้างเกมกระดานให้มาให้ผมผมจะไม่ว่าอะไรเลยแต่ถ้ามันไม่สร้างมาเนี่ย ผมจะตัดเพื่อน กับมันตั้งแต่จากนั้นไป หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้คุยกันเลยนะครับเพราะมันไม่ได้คืนเกมกระดานให้ผม นะครับผม ก็จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับ part 1ของประวัติคุณโอนะครับใครอยากดู part 2เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ part 2เนาะ ซึ่ง part 2จะมาในไม่นานนี้นะครับผมโอเคต่อไปเนี่ยเราจะมาดูทักษะของคุณโอกันบ้างนะครับผมทักษะของคุณโอเนี่ยอย่างแรกเลยคือความแข็งแกร่งนะครับผม ความอย่างที่สองเลยคือการที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามประมาทนะครับผม ความประมาทนั่นก็คือการแบบไปกวนสมาธิฝ่ายตรงข้ามทำให้ประมาทแล้วก็จู่โจมภายในตอนที่เขาประมาทนะครับอย่างที่สามนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียของทักษะของคุณโอเลยก็ได้ก็คือความโง่นะครับ คุณโอเนี่ยเกิดมาในความโง่ที่ไม่รู้เรื่องว่างั้นนะครับ แทบจะไม่มีความฉลาดเลยด้วยซ้ำนะครับ ต่อไปเนี่ยก็คือความแข็งแกร่งของคุณโอนะครับ ความแข็งแกร่งของคุณโอเนี่ยจะอยู่ในระดับที่ประมาณ21เต็มร้อยนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ด้านของพลังนะครับพลังของคุณโอเนี่ยก็ มีพลังที่ไม่ได้เยอะมากนะครับผมก็ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียเลยก็ได้คือพลังของคุณโออย่างแรกเลยคือเขาเป็นคนขี้กลัวมากๆครับตอนนั้นเนี่ยผมกำลังเล่นกับคุณเคอยู่นะครับผมตั้งท่าที่จะตบคุณเคแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณโออยู่หน้าของคุณเคนะครับอยู่ๆคุณโอเนี่ยก็ทำท่าแบบเอ้ยกูกลัวกูกลัวประมาณนั้นนะครับผม อย่างต่อไปเนี่ยก็คือคาถานะครับคาถาของคุณโอเนี่ยคุณหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับคุณโอก็มีคาถานะครับคาถาที่จะได้เกรดศูนย์ตลอดเวลาวันสอบครับผม โอเค ก็ 4เขาได้ย้ายเข้ามาในโรงเรียนเอกชนที่อันตรายมากๆและมีพวกนักเลงเยอะ 5เขาถูกบังคับให้เรียนโรงเรียนนั้นจนโต 6เขาพยายามฝึกฝนร่างกายตัวเองเพื่อเข้าแก๊งชั่วขณะ 7เขาไม่มีความคิดเขาก็เลยทำให้หัวหน้าแก๊งชั่วขณะนั้นโกรธแล้วก็โดนไล่ออกจากแก๊งอย่างน่าสมเพช เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมก่อนที่จะปิดคลิปไปนะครับ ตั้งแต่คุณโอเกิดมาแล้วก็ย้ายเข้ามาในโรงเรียนเนี่ย คือเขาได้มีชื่อเรียกของคุณโอนั่นก็คือวิญญาณนั่นเองนะครับผมซึ่งชื่อเรียกนี้เนี่ยก็ได้มาจากคุณเอ็นใหญ่นะครับผมที่ผมได้บอกไปนะครับ และอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือแก๊งของคุณโอนะครับผมหลังจากที่ โดนไล่ออกจากแก๊งชั่วขณะนะครับผมเขาก็ไปสร้างแก๊งนะชื่อว่าแก๊งชอทนะครับ หรือย่อมาจากชั่วถาวรนั่นเองนะครับ ก็เป็นคู่ปรับของแก๊งชั่วขณะเนาะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากกดติดตามเลยแต่จะชอบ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 อย่าคอมเมนต์บอกผมเลยก่อนสิบตัวไปก่อน See you again.